สวัสดีครับ ก็ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ครับทุกๆคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งครับ กับทางช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับเกิดกับชีวิตของทุกๆคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เนาะ คำเตือนครับทางช่องเรา ไม่มีกลุ่มไลน์ครับและก็ไม่เคยมีกลุ่มไลน์นะครับไม่มีไลน์แอดไม่มีการโฆษณาลิงก์ ไม่มีการโฆษณาเว็บใดๆทั้งสิ้น นะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางนะครับในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายตั้งแต่แรกนะครับ ไม่มีการโฆษณาเกมเกิมอะไรใดๆนะครับ ทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิด นะครับ <coughs> ไม่มีผู้สนับสนุนนะครับมีแต่ เอฟ ซี นะครับที่คอยเป็นกำลังใจสนับสนุนโดยการไม่ข้ามโฆษณาและก็เป็น supporter มีแค่นี้ครับ ไม่มีการโฆษณาเว็บใดๆทั้งสิ้นนะครับทำมาตั้งแต่แรกเนาะถ้าใครติดตามมากันนานก็น่าจะรู้ในเรื่องนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ยังไงก็ถ้ามีแนวทางย้ำอีก ถ้ามีสูตรที่เป็นของตัวเองให้ท่านใช้ของตัวเองเป็นหลักครับ เพื่อกันปัญหาว่ามาฟังผมแล้วมันเข้าหรือมันไม่เข้าจะได้ไม่ต้องมาลงที่ผมนะครับวิธีหรือการคิดแบบนี้นะครับท่านสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตของท่านตราบใดที่ท่าน นะครับไปฟัง ท่านอื่นอยู่ นะครับลองพิจารณาดู นะครับเนาะเพื่อที่เป็นประโยชน์นะครับเราต้องดูที่ตัวเราเองก่อนนะ นะ สำหรับคลิปนี้ครับเป็นรวมเลขดับไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วย ของเลขท้ายสองตัวหรือที่เรียกว่าล่าง นั่นเองของ ลอตเตอรี่นะครับนะ หลักสิบหลักหน่วยเรามาดูกัน งวดที่แล้วหลุดไหมผมว่าน่าจะมีหลุดหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ออกหกสอง เลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งออกหกสอง หกสอง หก หลุดเปล่าไม่หลุดว้าว สุดยอดไหมครับ ไม่หลุดสักสูตรเลยครับ โอ้โห ตอนนี้รู้ไหมผมคิดไง ผมกลัว มันเข้ายาวมากนะครับแล้วมันดับอยู่ยาวมาก นะครับ ดับอยู่ยาวมาก อ่า หกสองนะทุกคนอ่ะดูหลักสิบก่อน หก สอง สูตรที่หนึ่งอันนี้คือหลักสิบนะสอนี่คือสูตรนะครับหนึ่งสองสามนะ ตั้งกล้องก่อน หนึ่งสองสาม สูตรที่หนึ่งครับดับสามครับเอาตัวนี้ก่อนวงก่อนลืมเพื่อที่จะให้ มีความแตกต่าง ถ้าบอกว่าเพื่อที่ให้สวยงามคงไม่สวยงามนะครับ เพื่อที่จะเห็นความแตกต่างว่าเออ เราถึงหลักสิบ สั่นหิวข้าวแล้วครับผม สูตรที่หนึ่งดับสามครับออกออกเลขหก อ่าสูตรที่สองดับหนึ่งเห็นไหมออกเลขหก สูตรที่สามสูตรสุดท้ายดับสี่ออกเลขหกว้าวเลยนะครับสามสูตรสามตัวดับอยู่ทั้งหมดเห็นไหมเราก็ไปตัดเลขเด่นเห็นไหมถ้างั้นเห็นไหมเราก็ได้หกสอง นี่ครับหลักหน่วยเนี่ย น่ากลัวทุกคนดูครับ ดูครับ เวลาผมพูดนะครับผมว่าจะสอดแทรก แนวคิดอะไรต่างๆนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ เออบางครั้งก็มาเตือนสติกันเหมือนผมจะบอกทุกครั้งนะครับว่า ให้อยู่กับความเป็นจริงครับมันไม่มีหรอกครับคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณจะไปบอกว่าอนาคตมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สิ่งที่เป็นไปได้คือปัจจุบันครับ นี่แหละคือความจริง และก็ที่ผ่านมานี่คือความจริงเหมือนสถิตินี่ครับนี่แหละคือความจริงครับที่ผ่านมาใช้จริงย้อนหลังดูคลิปได้ว่าจริงหรือไม่อย่างไร อ่ามาดูกันทีละสูตรสูตรที่หนึ่งดับหกออกเลขสอง สูตรที่สองดับหนึ่งออกเลขสองสูตรสุดท้ายดับเจ็ดออกเลขสอง สามตัวสามสูตรอยู่ทั้งหมด และที่สำคัญดอกจันใหญ่ๆไว้ในความคิดของท่านได้เลย นะครับว่า งวดที่สามสิบแปดแล้วครับ สามสิบแปดงวดไม่เคยไม่เคยหลุดสูตรไหนครับ นี่ครับ อันนี้ คือตั้งแต่ผมทำเลขดับมานะครับพูดเฉพาะถึงเลขดับนะ ผมก็ไม่เคยเจอครับ สถิติที่จะยาวขนาดนี้และเป็นสถิติที่เราเก็บมาจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเขียนโผล่ปึ้งขึ้นมางวดนี้ไม่ใช่นะครับ ยาวมานี่เป็นแผ่นที่สามแล้วนะครับ ยังไงก็ คำเตือนปอลอไว้เยอะๆว่า มันเข้ายาว นะครับมันมีโอกาสหลุดนะครับนี่ผมจะเตือนเสมอนะครับไม่ใช่ว่ายาวยาวยาวมันมีมีโอกาสมันเป็นไปไม่ได้ครับมันมีมันไม่มีอะไรค้ำประกันนะครับ ไม่เหมือนเสาบ้านนะครับที่จะใช้คอนกรีตแข็งๆที่จะได้อยู่นานๆมันไม่เกี่ยวนะครับเออมันมีโอกาสที่จะโบ๊ะได้เสมอ อ่าเรามาดูกันหลักสิบก่อน หลักสิบของแต่เราก็อยู่ทั้งหมด หลักสิบอยู่เล่มเก่า เดี๋ยวดูก่อน ดับหลักสิบครับ สูตรแรกครับ แปด อืม แปดครับ สูตรที่สอง ห้า และสูตรสุดท้ายครับ สาม ไม่ชนกันอีกแล้วนะครับ แปด ห้า และสาม โอ้ ทุกคนมีเลขคี่มาสองตัวสบายใจ ลุ้นเลขแปด ที่เป็นเลขคู่ เพราะเราลุ้นว่าเลขท้ายสองตัวจะมีเลขคู่อย่างน้อยหนึ่งตัว ผมทายไว้ไง นี่ทีนี้มาดูหลักหน่วยครับทีนี้ น่ากลัวจัดๆเลย สูตรที่หนึ่งครับ ดับหนึ่ง โล่งอก สูตรที่สอง เจ็ด อ่า โล่งอก สูตรสุดท้าย สูตรสุดท้าย สาม ห้า สบายใจ เลขดับ เป็นเลขที่ไม่ต้องบอกสูตร แล้วก็สบายใจ ไม่มีคนแย้ง มา หนึ่งเจ็ดห้า อู้ยนะครับ เนี่ย <coughs> ขอประทานอภัยด้วยครับ <coughs> หลักสิบก็ดับห้าครับ หลักหน่วยก็ดับห้า ไม่รู้ว่าห้าจะมาหรือเปล่า อ่ะ เทียบครับ เทียบ เทียบ ไม่ต้องเทียบตัวไหนครับ นี่ก็ไม่ นี่ยังไม่ได้สรุปนะครับ คลิปต่อไปครับ สรุปครับ นี่ แยกแบบนี้ก็ดีนะครับ ดับตัวดับเด่นตัวนี้ ตัวตัวนี้ ตัวนี้ โอ้โห ทุกคนเลย ถ้าพูดถึงห้าดับขาด แล้วหนึ่งก็มาดับตัวนี้อีกนะ ใช่ไหม เนี่ย ที่เราคิดว่าหนึ่งไม่น่าจะมา ที่ผมทำล่าสุดก็คือหลักหน่วยเนาะ ทุกคน ถ้าสมมุตินะ มันไม่มีห้าอยู่แล้ว เราสบายใจไว้ก่อน เราสบายใจไว้ก่อน อุ้ย ผมลืมเขียนเบิ้ลนะครับ ผมลืมเขียนเบิ้ล เบิ้ลก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ หก หก แปด แปด ครับ นะ ตอนนี้ อ่า เออ มันไม่มีแล้วแหละ สี่หกศูนย์ หนึ่ง นี่ก็คือเบิ้ลนะครับ มีความเป็นที่มีความเป็นไปได้ ที่เราเล็งไว้ ยังไม่หายนะครับ เลขคู่ครับ เนี่ย เลขดับตามหลักเมื่อกี้รอดอยู่แล้ว ถ้าดับอยู่ นะครับ คือถ้าถ้าเข้าในเนี้ยเลขดับทั้งหมดก็จะอยู่เหมือนงวดที่แล้วนะครับ ที่เราทายไว้เลขคู่ก็จะมาเหมือนงวดที่แล้ว แค่นั้นไม่ยาก นะครับ สั้นๆเลย ยังอยู่ในชุดที่น่าพิจารณา โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เลขดับ หลักสิบ นะครับ หลักหน่วย สถิติตามนี้ สูตรที่น่ากลัวที่สุดคือสูตรที่สาม สามสิบแปด งวดติดยังไม่เคยพลาดครับสำหรับเลขดับหลักหน่วย ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม subscribe ทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ